สวัสดีค่ะมาเจอกันคลิปนี้มาชวนถัก n น t t ติ้งลายชักเกอร์สตีทนะคะหรือว่าลายฮา i s ฟ e ิชแมนสต t ีทวิธีการถักก็ไม่ยากนะคะเป็นการถักซ้ำกันอยู่2แถวก็คือแถวเล็กคู่แล้วก็แถวเล็กคี่นะคะฝั่งนี้เป็นแถวเล็กคู่นะคะเป็นการถักเพ a r l สลับกับนิดนะคะโดยวิธีการถักนิดเราจะแทงลงห่วงด้านล่างนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนสาธิตวิธีถักกันเนาะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็นด้านของแถวเล็กขี้วิธีการถักก็คือถักนิดปกติไปทุกแถวเลยนะคะจนจบแถวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักแถวขี้กันก่อนนะคะแถวขี้ก็คือเริ่มตั้งแต่แถวที่1เลยนะคะเราจะถักนิดลงไปทุกหลักนะคะถักนิดแบบปกติได้เลยแทงลงไปเกี่ยวรอดออกมาแบบนี้นะคะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราจะถักนิดนะคะโดยการแทงห่วงหลังแบบนี้นะคะแทงไปแบบนี้เราก็ถักนิดค่ะจบแถวเล็กขี้แล้วนะคะต่อไปแถวเล็กคู่แถวเล็กคู่เราจะขึ้นต้นแถวด้วยหลักเพลนะคะแทงเพลแบบนี้ก่อน หลักต่อไปถักนิดนะคะโดยที่แทงลงไปด้านล่างแทงลงไปตรงนี้เลยนะคะแบบนี้เนาะเสร็จแล้วถักเพลปกติถักนิดโดยแทงจากห่วงด้านล่างถักเพลปกติถักนิด จากห่วงด้านล่างแบบนี้นะคะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะเพินิดเพิแล้วก็นิดแบบนี้จนจบแถวนะคะ พอเราถักจบแถวเล็กคู่นะคะชิ้นงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะฝั่งด้านนี้เป็นแถวเล็กขี้นะคะลองทํากันดูนะคะถ้าเพื่อนๆชอบลายนี้นะคะอยากดูตั้งแต่วิธีการขึ้นห่วงจนถึงการจบชิ้นงานนะคะสามารถดูได้ในช่อง u t u b e เอ็นนี่มิมีม่เลยนะคะเดี๋ยวมี่แปะลิงก์ไว้ให้นะคะคลิปนี้จบแล้วขอบคุณที่ติดตามค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ